คลิปนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับร่างกายหรือ der Körper der Körper ที่แปลว่าร่างกายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยเนาะ Der Körper der Körper แปลว่าร่างกาย อันแรกนะคะก็จะคือ der Kopf der Kopf แปลว่าศีรษะ ถ้าเป็น plural นะคะก็จะเป็น Köpfe Köpfe ก็คือศีรษะหรือหัวเนาะคำศัพท์ที่สองนะคะ der Finger der Finger แปลว่านิ้วมือ ในการเป็นรูป plural นะคะ หลายๆ นิ้วมือก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ อยู่ในรูปแบบเดิมก็คือ finger ต่อไปนะคะ อันที่ 3 das Herz das Herz หรือ Herzen แปลว่าหัวใจ อันที่ 4 นะคะ der Bauch der Bauch แปลว่าท้อง คำที่ 5 der Fuß หรือ Füße der Fuß หรือ Füße แปลว่าเท้า อันที่ 6 นะคะ das Gesicht das Gesicht แปลว่าใบหน้า ถ้าเป็น plural ก็จะเป็น Gesichter das Gesicht Gesichter แปลว่าใบหน้า คำที่ 7 นะคะ der Arm der Arm หรือ Arme แปลว่าแขน คำศัพท์ที่ 8 นะคะ die Hand die Hand หรือ Hände แปลว่ามือ คำศัพท์ที่ 9 นะคะ ลงมาที่ขาเนาะ ก็คือ das Bein das Bein หรือ Beine แปลว่าขา โอเคค่ะ เรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับร่างกายเนาะ das Haar das Haar หรือ Haare แปลว่าผม das Haar Haare แปลว่าผม das Auge Augen das Auge Augen แปลว่าดวงตา หูนะคะ หู das Ohr das Ohr หรือ Ohren แปลว่าหู คำศัพท์ต่อไปนะคะ แก้ม แก้มก็คือ die Wange die Wange แปลว่าแก้ม หัวไหล่ก็คือ die Schulter die Schulter ถ้าเป็น plural ก็เติม n ต่อท้ายไปเลย กลายเป็น Schultern die Schulter Schultern แปลว่าไหล่หรือหัวไหล่ ต่อไปนะคะคางก็คือ das Kinn das Kinn แปลว่าคางนะคะ ต่อไปนะคะ จมูกก็คือ die Nase die Nase หรือ Nasen ที่แปลว่าจมูก